กลับมาพบกับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วกันอีกแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้แต้วพามาชมบ้านสวนติดลำธารค่ะ อยู่ใจกลางแหล่งโซนท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเลยนะคะ อยู่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ใกล้เขื่อนขุนด่านใกล้น้ำตกสาริกาค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมบ้านติดน้ำติดลำธารนะคะ บนเนื้อที่ สองไร่ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ รวมที่งอกอีกเกือบหนึ่งไร่เลยนะคะทุกคน รวมแล้ว สาม ไร่กว่าเลยค่ะ ติดน้ำติดลำธารนะคะ มีความยาวนะคะทุกคนประมาณเกือบ เจ็ดสิบ เมตรเลยค่ะ เจ้าของขายในราคา สิบเก้าล้านห้าแสนบาทนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากด้านหน้าตรงประตูรั้วทางเข้าบ้านกันเลยนะคะทุกคน รั้วด้านหน้าเจ้าของทำเป็นรั้วสีขาวค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ บ้านสวนติดลำธารหลังนี้เข้าจากถนน สามศูนย์สี่เก้า เข้ามาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ตรงเข้ามาจากรั้วประตูทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถค่ะ จอดได้ หนึ่งถึงสอง คันนะคะ พื้นที่บริเวณด้านหน้าของบ้านเจ้าของก็ปลูกผลไม้ไว้ค่ะ อย่างเช่นมังคุดทุเรียนนะคะ ปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ ในโซนนี้ รอบๆพื้นที่ของบ้านก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้หลายชนิดเลยค่ะ ไม้มงคลก็ปลูกไว้หลายชนิดนะคะ ภายในโรงจอดรถจะมีห้องเก็บของอยู่หนึ่งห้องค่ะ กว้างนะคะทุกคนสำหรับห้องเก็บของ เราสามารถปรับปรุงพัฒนาเป็นห้องนอนได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องติดหน้าต่างนะคะ เพื่อความโล่งโปร่งค่ะ ถัดมาจากโรงจอดรถจะเป็นบ่อบาดาลค่ะ และมีแท้งน้ำสี่ใบนะคะ ไว้ใช้เก็บน้ำสำหรับใช้ในการเกษตรและรดน้ำต้นไม้ค่ะ บ่อบาดาลบ่อนี้นะคะ มีน้ำตลอดปีเลยค่ะทุกคน เลยบ่อบาดาลเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนสวน ซึ่งตรงนี้จะเป็นต้นสักและต้นยางนานะคะ มีต้นสักประมาณ ยี่สิบ กว่าต้นเลยค่ะทุกคน ต้นยางนาก็ประมาณเกือบ สิบ ต้นค่ะ ให้ความร่มรื่นร่มเงามากๆเลยค่ะ เพราะว่าต้นโตแล้วนะคะ มีอายุร่วมร้อยปีเลยค่ะทุกคน ระบบน้ำต่างๆ เจ้าของก็ได้ติดตั้งระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบรดน้ำต้นไม้ก็เป็นระบบสปริงเกอร์อัตโนมัติค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติได้เลย ตามคลิปตอนนี้แต้วพามาดูต้นสักนะคะ มีอายุเกือบหนึ่งร้อยปีเลยค่ะทุกคน ต้นโตมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญต้นสวยมากๆเลยค่ะ พื้นที่บ้านสวนหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่สองไร่ยี่สิบเอ็ดตารางวาตามโฉนดค่ะ แต่ว่าก็มีที่งอกเกือบหนึ่งไร่เลยนะคะ ติดลำธารค่ะ เจ้าของได้ทำรังวัดมีหลักหมุดชัดเจนแล้วนะคะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆค่ะทุกคน ด้านหน้ามีความกว้างประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรค่ะ ด้านหลังที่ติดกับลำธารมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะทุกคน เจ้าของได้ทำซุ้มเล็กๆ น่ารักน่ารักไว้นะคะ สองซุ้มค่ะ ไว้ปาร์ตี้ปิ้งย่างกันนะคะกับเพื่อนๆ หรือว่าตอนเช้าไว้จิบกาแฟนั่งมองน้ำตกเพลินๆได้เลยค่ะ ตรงโซนบริเวณน้ำตกเจ้าของได้ปูพื้นตกแต่งหินไว้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ กันลื่นได้เลยนะคะ ลงเล่นได้อย่างสบายเลยค่ะ ริมตลิ่งตรงน้ำตกก็เช่นเดียวกันค่ะ เจ้าของได้ปูพื้นปูหินไว้ค่ะ เพื่อกันดินทรุดค่ะ น้ำใสมากๆเลยค่ะทุกคน น่าเล่นมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำตกใสมากๆเลยค่ะ น่าลงเล่นมากๆเลยนะคะ บ้านสวนหลังนี้มีครบทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ มีลำธารน้ำตกเป็นส่วนตัวนะคะ สามารถลงเล่นได้ตลอดเวลาเลยค่ะ วิวเขาก็มีนะคะทุกคน เดี๋ยวแต้วจะพาไปชมวิวเขานะคะ ขึ้นบนชั้นหอคอยที่ศาลานั่งเล่น บนดาดฟ้าดูวิวเขา เห็นสันเขื่อนขุนด่านด้วยค่ะ พื้นที่บริเวณสวนเจ้าของได้ปูหญ้า ทำสนามหญ้าไว้ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ สามารถเดินเล่นชิลๆได้เลยค่ะ บริเวณริมน้ำตกนะคะ หรือว่าเราจะเอาเสื่อมาปูเล่นริมน้ำตกได้เลยค่ะ ภายในสวนเจ้าของก็ปลูกต้นไม้ผลไม้ไว้หลายชนิดเลยค่ะ หลักๆก็จะมีทุเรียนประมาณ ยี่สิบสาม ต้นค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์หมอนทอง มีพันธุ์นกกระจิบอยู่สองต้นค่ะ มีส้มโออยู่สองต้น มีมังคุด มีมะยงชิด พันธุ์ทูนเกล้าอยู่สองต้นนะคะ นอกนั้นก็จะมีพืชผักสวนครัว อย่างเช่น มะนาว มะกรูด ข่า ตะไคร้ค่ะ มีกะเพราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีมะละกอด้วยค่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวบ้านจะมีศาลานั่งเล่น ซุ้มนั่งเล่นนะคะ ไว้ปาร์ตี้ปิ้งย่างกันได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆค่ะ มีอยู่สองศาลานะคะ แล้วก็มีอยู่หนึ่งศาลาที่สามารถเดินขึ้นไปชั้นบนได้ จะมีอยู่สองระดับค่ะ เราสามารถมองเห็นวิวเขาและวิวสันเขื่อนได้เลยค่ะที่ศาลานี้ค่ะ พื้นที่ของบ้านหลังที่หนึ่งจะเป็นเนินดินขึ้นไปนะคะ มีบันไดเดินขึ้นไปค่ะ เหมือนกับว่ามีบ้านอยู่บนเนินเขาเล็กๆเลยค่ะ พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านเจ้าของก็ปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับไว้หลายชนิดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่รอบๆบ้านก็จะมีอย่างเช่น ต้นสีตัง ต้นชงโค ต้นบัวสวรรค์ ต้นพุดชมพู ต้นแก้ว ต้นโมกป่านะคะ ต้น Forget Me Not ค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะทุกคน ดูสวยงามและสดชื่นมากๆเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน เราเข้าไปดูพื้นที่บริเวณภายในบ้านหลังที่หนึ่งกันค่ะ บ้านหลังที่หนึ่งนี้จะมีหนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงรับแขกนะคะ ติดแอร์ไว้ทั้งหมดสามตัวค่ะ ในห้องนอนจะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องค่ะ เราเดินเข้ามาจากประตูด้านหน้าของบ้านค่ะ ก็จะเป็นห้องโถงรับแขกค่ะ เดินตรงมาสุดด้านในนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะคะ เราเดินออกมาจากห้องนอนก็จะเป็นห้องโถงรับแขกค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆที่ประตูด้านหน้าของบ้านนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้รับแขกค่ะ และด้านข้างนะคะที่ติดกับห้องน้ำก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ต่อไปค่ะ เราเข้าไปดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ถ้าเราเข้ามาจากประตูด้านหน้าของบ้าน เดินตรงมาห้องครัวจะอยู่ห้องแรกเลยค่ะ ทางด้านขวามือค่ะอุปกรณ์ห้องครัวมีครบทุกอย่างเลยนะคะ เจ้าของยกให้ทั้งหมดเลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ภายในบ้าน บ้านจะติดแอร์ไว้ทั้งหมดสามตัวนะคะ สำหรับบ้านหลังที่หนึ่ง ติดไว้ที่ห้องนอนหนึ่งตัวค่ะ และที่ห้องโถงรับแขกติดไว้สองตัวค่ะ บ้านสวนหลังนี้หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งมองจากหน้าบ้านไปก็จะเป็นน้ำตกเลยค่ะทุกคน เดินออกมาที่ด้านหน้าของบ้านนะคะ เราก็จะมองเห็นน้ำตกมองเห็นสวนได้เลยค่ะ บ้านเลขที่นี้มีบ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหก ค่ะ ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ นั่งเล่นที่ระเบียงด้านหน้าของบ้าน มองตรงไปเราก็จะเห็นเป็นสวน เห็นเป็นน้ำตก อากาศดีและสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านก็จะเป็นซุ้มศาลานั่งเล่นค่ะ ไปค่ะ เราไปที่ศาลานั่งเล่นกันค่ะ เดินลงมาทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ศาลานั่งเล่นค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองซุ้มนะคะ เจ้าของได้ปลูกองุ่นไว้ด้วยค่ะทุกคน ทำเป็นซุ้มองุ่นไว้ด้วยนะคะ เจ้าของใหม่มาก็จะได้ทานองุ่นด้วยค่ะ ซุ้มศาลานั่งเล่นนี้นะคะ เราสามารถไว้ใช้จัดกิจกรรมปาร์ตี้ปิ้งย่างกับเพื่อนๆ กับครอบครัวกันได้เลยค่ะ มีอยู่ด้วยกันสองศาลานะคะ มีอยู่ด้วยกันสองจุดกว้างมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ มองตรงไปเราก็จะเห็นเป็นสนามหญ้าด้านหน้าของบ้าน มองเห็นสวนและเห็นตรงบริเวณที่เป็นน้ำตกได้เลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเราขึ้นไปดูชั้นสองของศาลากันค่ะ แต้วพาไปดูไปชมวิวเขาวิวสันเขื่อนกันค่ะ ด้านใต้ของศาลานะคะ ก็จะมีห้องเก็บของอยู่หนึ่งห้องค่ะ มีบันไดวนขึ้นไปนะคะที่ชั้นสองของศาลาค่ะ ไปเลยค่ะ เราขึ้นไปที่ชั้นสองของศาลานั่งเล่น ศาลาชมวิวกันเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองของศาลาเราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะทุกคน อากาศดีวิวดีมากๆเลยค่ะทุกคน วันที่แต้วเข้ามาถ่ายทำนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ พี่เจ้าของบอกว่าอากาศดีเกือบทุกวันเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสำหรับบ้านสวนติดลำธารหลังนี้ นัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ เจ้าของขายในราคา สิบเก้าล้านห้าแสนบาทค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ รวมทั้งที่งอกอีกหนึ่งไร่นะคะ รวมๆแล้วมีพื้นที่เกือบสามไร่กว่าเลยค่ะ บ้านสวนติดลำธารหลังนี้นะคะ อยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเลยค่ะ อยู่ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านเพียงแค่ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกคน ห่างจากน้ำตกสาลิกาประมาณ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ เก้าสิบสอง กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายกประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เข้ามาถึงด้านในของตัวบ้านแล้วนะคะ ก็จะพบกับความสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าของบ้านติดกับลำธารนะคะ ทำให้พื้นที่บริเวณของบ้านสวนหลังนี้มีความสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีลำธารน้ำตกนะคะ ไหลผ่านหน้าบ้านนะคะ ทำให้ดูสดชื่นมากๆเลยค่ะ บริเวณสนามหญ้านะคะ เจ้าของก็ดูแลตกแต่งไว้อย่างดีสวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราเข้าไปดูพื้นที่บ้านรับรองกันค่ะ บ้านรับรองจะมีหนึ่งห้องนอนโถงใหญ่ๆเลยค่ะ และมีห้องน้ำติดแอร์ไว้หนึ่งตัวค่ะ ก่อนที่จะถึงบ้านรับรองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำที่ใช้นอกบ้านอยู่หนึ่งห้องค่ะ เราเข้าไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะ บ้านรับรองหลังเล็กนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลังโซนศาลานั่งเล่นค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆนะคะ นอนรวมกันประมาณเกือบสิบท่านได้เลยค่ะ ติดแอร์ไว้หนึ่งตัวค่ะ และมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะคะ ไว้รองรับเพื่อนๆ รองรับญาติๆได้เลยค่ะ บ้านสวนติดลำธารหลังนี้สวยมากๆเลยค่ะ มีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำธารน้ำตกหรือว่าวิวเขานะคะ เจ้าของใหม่มาจะมาซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักผ่อน บ้านพักตากอากาศก็ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะมาทำเป็นกิจการต่อก็ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่พูลวิลล่าค่ะ พูลวิลล่าติดน้ำตกก็สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ เจ้าของขายในราคา สิบเก้าล้านห้าแสนบาทค่ะ
สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ แต้วฝากแปลงที่ดินติดน้ำติดลำธารพร้อมบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน เจ้าของขายในราคา สิบเก้าล้านห้าแสนบาทค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ